สวัสดีครับสบายดีตอนนี้เป็นเวลา เกือบบ่ายนะครับผมนะเกิดแผ่นดินไหวที่สุขุมวิท 48 หรือว่าพระโขนงนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศทุกคนที่โหลมาด้านนอกนะครับผม โอ้โหดู ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับผม ก็เกิดเหตุ แผ่นดินไหวครับ โอ้บรรยากาศทุกคน มีคนออกมาเต็มเลยครับผมนะ
ตอนแรกเขานึกว่าเขาเป็นนี่กัน เวียนหัว เวียนหัวอะไรกัน
<laughs> หน้ามืด
คิดว่าเวียนหัวตอนแรกอะ
ดูทุกคนตอนนี้คนก็ออกมาจากบ้านหมดเลยนะเพราะว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่สุขุมวิท 48 นะเขตสุขุมวิทนะก็ คนออกมาเยอะมากนู่น ออกมาหมดเลยแล้วผมนะ นี่มอออกมานอกถนนแล้วนะครับ แผ่นดินไหว นักท่องเที่ยวก็ออกมากันหมดเลยนะผมนะ อันนี้คอนโดเนี่ยโยกเลยนะผมนะทุกคนออกมาหนีมาหมดเลยนะ นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะผมออกมาจากโรงแรมเลยแผ่นดินไหว โอ้ย คนมาเต็มถนนเลยนะผมนะแผ่นดินไหวเนาะ ตกใจมากครับผมนะวอร์มตกใจมากนะวอร์มแทบวิ่งออกจากตึกนะนี้จะเป็นภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวครับ โอ้โหคนเยอะ นักท่องเที่ยวตกใจเลยทุกคนนะไม่เคยเกิดขึ้นนะแต่ว่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแบบว่าเขาเรียกนะเกิดขึ้นแบบนี้เดียวนี้แรงมากนะเสาไฟอะไรโยกหมดเลยทุกคนดู นักท่องเที่ยวร้องไห้เลยนะบางคนเนาะกลัวนะ หยุดแล้วหยุดแล้ว โอ้คนออกมาเยอะมากคนดูคนก็วิ่งออกมาบริเวณถนนคือแบบเต็มเลยนะ น่ากลัวมากครับ ในรอบ10 กว่าปีที่บอมาอยู่ประเทศไทยนะได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเส้นทางเส้นสุขุมวิทมาจากอ่อนนุชนะท่านผู้ชมนะก็คือแบบ ทุกคนก็วิ่งออกจากตึกอย่างเร่งด่วนนะอันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวครับผม ออกมาจากโรงแรมเต็มไปหมดครับผม ต่างชาติก็ยัง ตื่นตระหนกอย่างทุกคนนะไม่เคยเกิดขึ้นนะ ก็นะ เกิดเหตุเยอะมากครับแปลกมากปีนี้นะ
最少你妈要5、7。